แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากสิพาไปชมเลขของเจ้การโค้งสุดท้ายนะคะ กับเสียงบรรยายกับเป็นคุณพี่เฮงลุงเลี้ยงบรรยายแทนก็ขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลจากช่องเฮงลุงเลี้ยง59ค่ะเพราะเป็นการเสียเวลาเขาไปฟังโค้งสุดท้ายของเจ้การนำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ
แถมแถมแถม มาสิถามจักสิถามมาจังใด
แซ่บบ่
โอ้วางสั้นบ่อันแซ่บบ่ครับวางสิบ่
แซ่บบ่ครับค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บบ่ครับ
เอาคือบ่มีผู้วางใด
เอา
จังใด
แซ่บค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บ
ไทยบ้านอื่นไทยบ้านอื่นบ่เคยรู้จักเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยบ่เว้านำ
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊การอร่อย
บุ้ยคนสวยอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
ผู้นี้ก็บ่เว้านำ
เกินนะ
นี่แหละครับผู้นี้ล่ะเคยบอกแนวทางให้โชคลาภนี่ผู้ชุดสีชมพูนี่
ค่อยว่าน้ำข้นแปลก
3 งวด 4 งวดติดต่อกัน งวดนี้คือบ่บอกคุณตาน้ำแน่ลูก ตัวใดน้อ
ส่ายหัวแล้ว
เขินว่ะมาพี่มาหาเมียพญา
น้อยก็จะกินมากๆไม่ดูกูจะน้อยเลย
มาบัดที่นี่เพียงจังให้เขาเจ้าทาเขาเจ้าคว้างคักแท้เพียงบ่ปากบ่ติ่งบ่เว้าบ่ว่าหยังจักเทื่อแท้
โอ้ยขายยากหลายหลายแนวพ่อแม่พี่น้อง
ยากยัง ยากน้ำรถไหมนี่บ่
บ่ค่อยได้อยู่เงินพร้อมทั้งขายของยากขายของ
อาทิตย์เดียวเนาะบ่เห็นเนาะออกรถไหมมาตั้งพี่น้องครับออกมาแต่มื้อใดรถไหม
กินแตะเผ็ดเท่านั้น
ได้ 2-3 มื้อแล้วค่ะ
บ่โอ้คือล่ำซ้ำแท้เนาะ
อันพอดีตัวกับเพื่อนก็เลขออก
ทำแล้ว
ยังว่ามื้ออื่นก็เลขออกเนาะ
จ้ะ
จะซ่องทะเบียนให้เพิ่นอยู่ที่เพียงใดอันแนวทางของเขา
ก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนแปลงเลยค่ะเพราะว่าบ่ได้ฝันหยังไปอีกเนี่ย
ฝันซ้ำเก่า
จ้ะ
อยู่คือเก่า
ก็อยู่คือเก่า
บ่มีแนวคืบหน้า
แม่น
อ๋อแล้วบัดที่นี่ตัวใดซื้อไว้แน่แล้วบัดนี้เจ้การซื้อตัวไหนไว้แน่แล้ว
บอกน้ำลูกค้าม่วนบ่ล่ะ
ไม่ถาม ได้หมอก็ได้นี่เอาอยู่หมอนะมันจะมาเย็น
มีคนเสริมบ่
เพราะว่าตัวที่หนูซื้อที่รอบที่แล้วหนูก็ว่า40กับ50แม่นบ่ล่ะ
เสริมมันเว้าเพาะเด้อ
40กับ 50
จ้ะแต่ว่าอันอายุที่อันผู้หนูฝันว่าเพิ่นตายเพิ่นก็อายุ
กินฮ้อนน้ำฮ้อนเขา มันไกล
40 40ย่าง41
มันโตอยู่บ่ ตรงอยู่บ้านน้องเสียงว่าหอดตีนบ้าน
อายุเพิ่น
ก็แสดงว่า 40กับ41 นำ
น้องเสียงว่ามีหอด เอาบ้านน้องแสงกับตรงบ่
จ้า
เพื่
ยังบ้านฝนสิบ่ห้าม
แม่น
อขึ้นเพื่อลงเนาะ
40 41
เฮียก็จนเปียก
เขาไม่เห็นหนูซื้อหนูก็ซื้อ40 41 50 จังซี่ล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งสิแล่นไป
อยู่ประมาณนี้
จ้า กับทะเบียนรถเพื่อมันแห้งเนาะเพราะว่าห้างเก่ามา
รถกระตกก้อนเนี่ยล่ะพี่
ได้ซื้อไว้บ่ทะเบียนรถ
หนูซื้อลอตเตอรี่ได้แต่0168บ่มี
โอ้68หมดแล้ว
จ้าเพราะว่า68ไปซื้อไสก็บ่ได้แล้ว
ท่วมเลขกัน
เอาคือสิหมดแล้ว
เลขหลวงพ่อ
ออกมาได้จากมือแล้วคือสิหมดแล้ว
เลขปูยังก่อนนั่งภาวนาตายน่ะไหม
หนูออกมาเด็ก2-3 มื้อนี่แต่ว่ามันไปหาซื้อบ่ได้เขาเจ้าขายหมดละ
6869
อ๋อ
ได้แต่01
ได้แต่01
จ้า
06ได้บ่
บ่มี
60ก็บ่ได้
บ่มี
เอา หมดเดี๋ยวปานนั้นบ่
เพราะว่าบ่มีแหมหนูก็ไปหาซื้อคือกัน หนูห้างก็ไปเอาออกมา หนูมาก่อนเฮียนปุ๊บเขาเจ้าเลยมาขายลอตเตอรี่ให้
เออไปเลยไปเลยไปหลบฝนเลยซันเดย์น่ะ
อ๋อ เจ้การออกมาได้จากมือแล้ว
จะมาแล้ว
มาได้2-3 มื้อนี่ค่ะหนูไปเอาวันที่ 13
2-3 วันแล้ว โอ้มาวันที่13
จ้ะ
เอา13นี่ ก่อนวันพระเนาะเมื่อวานนี่วันพระ
ค่ะแม่
ก่อนวันพระ แสดงว่า
โซเฟียยิ้มหวานหน่อย
ออกมาได้3 มื้อนี้
เร็
เอาตรงๆคือออกมาได้3
ว
มื้อนี้เนาะ
เมื่อไหร่นอนจะเกียนบ่ โอ้น่าผ่าคนหนูไว้ให้เด้อ
อันเอามาแต่ใส่
เดี๋ยวเขารถไป
อัน เงินคือว่าบ่มีเงินจักเที่ยคือว่าจั่งซั่น
ว่าแม่รักถือเลขหลายตัว
โอ้ยเนาะ
ว่าแม่ดอกพ่อแม่พี่น้องอย่าให้เด้อปฏิบัติเจ้การเจ้าบอกบ่ข่อยคือว่าถือเจ้าคือสิไปถือว่าแม่หนูก็ซื้อตัวพ่อแม่พี่น้องล่ะ
ไปใช้มือ
เพราะว่า
บ่ถือก็ออกได้คือว่าอันบ่หรือจังใด
วันนี้หนูก็สิซื้อ40 50
ไปใช้มือ
40 50
จ้า ตัวกันก็41
ตัวกัน41
จ้า เพราะว่ากันอายุเพิ่นไว้
เนาะ โอ้ตอนนั้นเพิ่นว่าอายุของเพิ่นนี่40ย่าง41นี่เนาะ
จ้าแม่นเพิ่นว่า40ย่าง41
แต่ว่ามีคนนั่น เว้าเรื่องเกี่ยวกับความฝันหลายหลาย
ยายเบิดลงบ่ได้เด้อค่ะฝนตกค่ะ
เพราะว่าแนวทางหลายๆหม่องหลายๆบ่อนเพิ่นก็ ช่วงนี้มันช่วงโค้งสุดท้ายเนาะเขาเจ้าก็ อยากให้เน้นแหมอยากให้ย้ำให้ผู้ใดก็ถามหาว่าไปหาเพิ่นไป
จ้า
ย้ำเพิ่นไปเพิ่นได้ตัวใหม่บ่หรือตัวเก่าบ่อยากเพิ่นอยากตัดสินใจนะมื้อนี้มันก็ใกล้มื้อมันแล้วอีกมื้ออื่นก็แม่นมื้อโชคดีแล้ว
หนูก็ ว่าตัวเก่าก็บ่ได้เปลี่ยนแปลง
ตัวเก่าคือเก่ายืนยันคือเก่าเนาะ
จ้าบ่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่าคันแม่นให้แม่นหนูซื้อทะเบียนรถหนูก็สิซื้อ01106886แต่ว่ามันมีเลข4ตัวอยู่หั่น 0168
0168
จ้า
อ๋อ
บัดเทื่อมันเฮงเพราะว่าหนูออกมานี่มันก็สิมาท่วมกับเลขสิออกพอดีนะแต่เก่าหนูออกคันใดมามันก็ออกทะเบียนรถจังสิแม่
โอ้เปลียงสั้นอยู่แม่นบ่โอ้ย0168เนาะ
จ้า แม่นทะเบียน 0168
0168 พี่น้องก็ซื้อไว้น้ำเด้อครับพี่น้องเด้อ หาเก็บไว้น้ำเนี่ยพี่น้องมัก คู่ใดจังใดก็ได้เพราะว่ามีเลขอยู่4ตัว
สู้ว่าล่ะ
0168พี่น้องก็สลับเบิ่ง
แต่ว่าหนูว่ามันสิออกอยู่
01 06 08จังซี่ก็ได้ คือว่าที่ออกอยู่ทะเบียนรถบ่
แม่น
โอ้
หนูย่านเป็น40หนูย่านเป็นเลขล่างอิหยังไปจังซั่นแหมในความคิดของหนูนะ หนูก็คือว่าซื่อๆ
เอา แล้วนี่ก็คิดว่ามันจะเป็นเลขบนบ่ทะเบียนรถทะเบียนมันมาวะ
จ้ะหนูคิดว่าเขามันเป็นมันสิเป็นเลขข้างบน
อ๋อสิเป็นเลขบน
หนู มากเลข40 50สิเป็นเลขล่างในความคิดของหนูนะ
คิดว่ามาล่างมันบ่
จ้ะ
แต่ว่าลายหมองลายบอนเพิ่นก็ว่าเป็นเลขดับเด้
เลข40จ้ะ
แม่น แต่ว่าก็ มันก็เป็นความฝันคือว่าล่ะเนาะ ความฝันหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มาได้
มีขายของ จ้ะ
แม่น แต่ว่าก็ มันก็เป็นความฝันคือว่าล่ะเนาะ ความฝันหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็มาได้
มีขายของ เพราะว่า อันใดมันก็บ่แน่นอนน่ะนะ มันมีสิทธิ์สิออกได้หมดล่ะ
ผู้ใดก็ถามหาถามหา เจ้าไปไปหมาไป ไปไปหมาไปอยู่หันนะ
ถามสินะ
เพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ถ่าเด้ ถ่าว่า ไปถามแนวทางเพิ่นให้แน่เพิ่นสิเอาไปเปรียบเทียบเพิ่นสิไปหาซื้อไว้จังซี่นะลอตเตอรี่สิหมดก่อน ใกล้ๆมื้อแล้วคือยังเงียบๆอยู่จังซี่แหม
จ้ะ
เพิ่นก็เลยอยากให้หาไว้ เพิ่นสิได้หาไว้คันว่ายืนยันตัวเก่าเพิ่นก็สิ หาตัวเก่าคันว่ามีตัวใหม่แซมมาเพิ่นก็สิไป เพิ่มจังซี่แหม เพิ่นอยากรู้จักตัวลดตัวเพิ่ม
บ่ทันได้เปลี่ยน โอ้ยเดี๋ยว
ก็แสดงว่าตัวเก่า
เบรกก่อนเดี๋ยวเบรก
ก็แสดงว่ายังยืนยันตัวเก่าอยู่เนาะ
ค่ะยืนยันตัวเก่า
ยืนยันตัวเก่าคือ40กับ50แล้วก็
41
41 อายุของไอ้อ้ายเพิ่นเนาะ
จ้า จ้า
อายุของอ้ายเพิ่นนี่ก็40ย่าง41แล้วก็50นี่ก็คือตัวกันซ้ำกันซ้ำกับเป็นตัวกันคือกัน
ค่ะ แม่นเพราะว่าหนูตีเป็น40กับ50ที่หนูฝันเห็นน้ำสางนะหนูได้ไปตักน้ำนะหนูตี40กับ50แต่ว่าบัดนี้หนูเลยมาฝันว่าอ้ายเพิ่นตายอายุเพิ่นน่ะ40ย่าง41 จ้า
อ๋อ อ่า ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับ ไปซ่องเบิ้งทะเบียนเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะนั่นค่ะทะเบียนรถกระเทือมันเฮงๆ
ไปเบิ้งทะเบียนเพิ่น อาเทียมันเฮงๆเอาคือว่าไหวพรให้พี่น้องนะ
อัน สาธุแล้วค่ะเด้อวันที่ไอ อย่างของวันที่16
วันที่16จะเว้าผิดนะ เจ้าสิ
วันที่16วันสิมานี่ให้ถึงน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อันหนูก็ว่า ซื่อๆในความรู้สึกของหนูน่ะ หรือว่าหนูอยากจังไดหนูก็บ่รู้นะ แต่ว่าในความรู้สึกหนูน่ะมันซื่อๆก็บ่ได้อีหยังมากมายจังซี่ไง บ่ได้ว่า โตนใส่รถพี่น้องอีหยังจังซี่หนูบ่เอาดอก ยามแต่มันเสียความรู้สึก
เดี๋ยวสิว่
พี่น้องก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
าให้บ่ถูกติ
จ้า จ้าแล้วแต่ผู้มัก
มันก็เป็นเรื่องของดวงเนาะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของโชค เป็นเรื่องของโชคลาภเฮาฝันจังไดเฮาก็เว้าความฝันสู่ฟังเฮาสิตีเป็นตัวใดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ก็เอาตามนี้เนาะยืนยันตัวเก่าเหมือนเดิม
ค่ะ จ้ายืนยันตัวเก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือทะเบียนรถ
เพิ่มเติมคือทะเบียนรถ
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิแถมทะเบียนรถเขาเจ้าไปพร้อมนะครับ สิเป็นแต่ได้กรีดว่างวัดเนี่ย
อันสิว่าพ่อได้กินอยู่ค่ะ <laughs> ว่าแต่มันถึงหรอกกินข้าวควายก็เอา
กรีดค่อยๆก็เอา
<laughs> ว่าแต่มันถึง
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปซ่องเมืองทะเบียนรถนะครับว่าทะเบียนรถเพิ่นตัวใดเนาะครับเนาะ
จ้า ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถก่อน นี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่ให้เบิ่งดนดอก นี่ทะเบียนรถเพิ่นนะครับทะเบียนเพิ่นออกมาใหม่นะครับรถของเจ้การนะครับออกมาใหม่ ทะเบียนรถของเพิ่นก็0168นะครับ0168เด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องกันละนำไปพิจารณาเบิ่งให้จะเป็นโชคลาภของพี่น้องขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมอยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆนะครับขอให้ถูก